สวัสดีครับคุณพี่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำหมากค่ะ
หมากคืออะไรครับ
หมากกินหมากเคี้ยวนี่แหละของดึกดำบรรพ์เนี่ย
อ่าเอามากินมาเกี้ยวเมื่อกี้เห็นตำตำอยู่ตำให้ดูหน่อยคือตำอะไรอ่ะ ฮะเนี่ยตำอะไร ดู เสื้อมักกะแหล่งนะครับเสื้อมักกะแหล่ง อ๋อเขาตำหมากเขาตำอย่างนี้เหรอดูดูดู
ตอนนี้เราถึงจังหวัดบุรี
นะ อันนี้หมากนะตำหมากตำแล้วก็กินเป็นกินกับข้าวหรือทำไง
ไม่ใช่
ฮะ
ของว่าง
ของว่างอ่าของว่างเลย อ๋อนี่ของว่างของคนทางภาคอีสานเนี่ยเขาเรียกว่าเออใช่ไหมเขาเรียกว่าตำหมาก
ใช่
กินแล้วฟันขาวไหม
กันดำปี
ทำไมต้องชอบฟันดำอ่ะ เพราะอะไรต้องชอบฟันดำ
มันดำมันแข็งแรง
เออโอ้ดำไหมดำ
แมงไม่กินรู้ไหม
เขาเรียกอ่าเขาเรียกว่าย้อมฟันใช่ไหม
ใช
เออ่เออย้อมฟันโอ้ตำหมากดูเนี่ย
แมงบ่กินแขวเฮาเด้นี่
เออ เออ ดูดูดู
ฟันแข็งแรงเด้นี่หูบ่
เออโอ้ อันนี้เขาเรียกว่าตำหมากแล้วครับ
ลูกหลานรุ่นใหม่มันสิรู้จักบ่เนี่ย
โอ
ฟันยายบ่เคยผุเลยเห็นบอกบ่เคยปวดด้วย
้ เออแล้วนะยิ้มไปเบิ่งแน่ฟันไง โอ้โหฟันที่ย้อมด้วยตำหมากครับพี่น้องครับดูครับฟัน ฟันฟันไม่เป็นแมงเป็นไรต้องกินแบบนี้
เอ็ไม่บ่เป็นเลยแล้ว
ไม่ปวดไม่ใช่ไหม
บ่
โอ้ไม่ปวดเลยลองดูนะครับถ้าอยากอยากย้อมฟันให้จากฟันขาวเป็นฟันดำ แต่ก็ฟันแข็งแรงนะครับคุณคุณพี่ยายเขาว่าอย่างนั้น